ร้าน เดเวนนูบช็อป ว้าว โลโก้โคตรเท่ บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ถ้าเราเติม สองพันสองร้อยห้าสิบ Robux ทางร้านก็เพิ่ม rate มาเยอะมาก rate สิบ และได้ Robux สองหมื่นสองพันห้าร้อย Robux โอ้โห โคตรเยอะ และยังมีบริการรับฟาร์มเพชรใน map อนิเมะผจญภัย แล้วก็ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันด้วยนะครับ เดเวนนูบช็อปมีทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ เฮ้ยทุกคน วันนี้ผมอยู่กับรหัสของไอ้แซมนะครับ ทุกคนก็คือของลูกเคียนผมนั่นเองนะครับ ก็คือรหัสนี้เลยนะ และดูการแต่งตัวมาดิทุกคนโคตรเฟี้ยวเลยอะไอ้เหี้ยมึงแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ก็คือวันนี้นะครับ ทุกคนก็อุ้ยแม่งแบบเซ็ตเซ็ตแม่งแม่งโคตรตึงอะดูดิ ดาบอะไรแบบมันมีดาบหอกคาตาโคลี่เปล่าวะมีอยู่อะเยลโลจิ๋วก็มีโอ้โหมันมีหมดเลยตัวเนี่ย ก็คือวันนี้นะครับ ทุกคนผมจะมารีวิวผลเสือนะครับ ทุกคนก็คือผลนี้เลย เนี่ย ผลนี้มันก็เข้ามาใหม่ในประมาณสองเดือนได้แล้วนะครับ หรือว่าหนึ่งเดือนครึ่งประมาณนี้เออเดี๋ยวเรามาดู skill ที่หนึ่งกันเลยนะครับสำหรับผลเสือนี้ไอเซียมันไม่ไม่ได้มีถาวรนะเฮ้หรือมันมีถาวรวะไม่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ที่หนึ่งกัน skill ที่หนึ่งสาย mastery หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะบอกก่อนนะครับว่าผลเสือมีห้า skill นะครับ skill ที่หนึ่ง หนึ่ง mastery skill ที่สอง ห้าสิบ mastery skill ที่สาม หนึ่งร้อย mastery skill ที่สี่ สามร้อย mastery นะครับแล้วก็ skill สุดท้าย skill F สองร้อย mastery นะครับทุกคนก็ค่อนข้างฟาร์มยากเหมือนเหมือนน่าจะฟาร์มยากแหละเออแล้วก็ผลนี้มันพวกมอนมันตีเข้าด้วยนะครับ เนี่ยมอนมันตีเข้านะ
Nope.
เดี๋ยวเรามาดู damage กันเลยนะครับ มันอัพใส่อะไรเนี่ย ผลปีศาจโอเคแบบนี้ก็แจ่มเลย ผมว่ามันน่าจะแรงแน่นอนแหละผลเสือเนี่ย skill เหี้ยอะไรเนี่ยเย็ดเหี้ยผมยังไม่ซินเท่าไหร่ว่ะเดี๋ยวเรามาดูใหม่ skill ที่หนึ่งโอ้มันคือ skill อะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวกูโดนเปิดอ่าวันนี้จะเล่นเอาปะล่ะเอาเหรอใครเนี่ยเดี๋ยวกูเปิดเอาไหมเอาไหมจะเล่นเหรอเฮ้ยทุกคนเห็น skill สองไหมทุกคนเมื่อกี้ skill สองเป็น skill แบบเหมือนแบบปล่อยโกงจักอะไรไปนี่แหละกดไหมเนี่ยโอ้ยเชี่ยเอฟเฟกต์โคตรเฟี้ยว skill ที่สามล่ะโอ้ยโดนง่ายมาก skill ที่สามเนี่ยแต่ว่า skill X แล้วก็ skill Z นะครับไม่ค่อยโดนนะครับกูโดนกูโดนฟันฟรี
Nope.
อุ้ยนี่มันนี่มันเอาฮะมันมันฟันฟรีว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยมึงมึงอันนี้มันเอากูแล้วเอากูแล้ว มึงมาดิ เอาปะล่ะ โอ้เพิ่งเคยเล่น skill ของหมัด Superhuman วี สองครั้งแรกเลย เดี๋ยวเรามาดู skill C ใหม่ โอ้ย damage สองร้อยเฮีย skill V ล่ะ อุ้ย skill V skill แปลงร่างนะครับ อุ้ยเหี้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ย เหี้ย มันไม่มีหมดด้วยนะครับเนี่ย skill เนี่ยมันไม่มีหมดเลยนะเนี่ย อุ้ย skill F ทำ damage ได้ด้วย ไม่ต้องห่วงไอ้แซมกูเล่นกูเล่นเป็นฝั่งมาริดฟอร์ดนะมึงเสียค่าหัวไปก็ไม่เป็นไรหรอกเออ อู้ แล้วก็ปล่อยกงจักร โคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยกูจะตาย อุ้ยกูจะตาย ผลพามันก็จะครึ่งหลอด <laughs> ไม่ตายสักทีมันถึกจังเว้ย นี่ เจอไปดิ มันลุมสองตัวอ่ะทุกคนมันลุมสองตัวมันเล่นอีลุมอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนแล้วก็รู้จักผลคร่าวๆแล้วนะครับอืม skill หนึ่งก็เป็น skill แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำกับพวกมอนพวกคลิปกันเลยนะครับว่ามันจะโดนเปล่าแต่ว่า skill หนึ่งมันไม่ค่อยโดนเลยว่ะทุกคนมันแบบ มันเหมือนคล้ายๆผลแสง skill C อ่ะ เนี่ย มันไม่ค่อยโดนนะครับแต่ว่าถ้าโดนทีก็โอ้โหแล้วจะแบบ damage เจ็ดพันขึ้นอยู่นะขนาดไม่ค่อยโดนยัง damage สี่พันอ่ะทุกคน ดูดิ ถ้าโดนเต็มๆแบบโดนจังๆก็น่าจะเจ็ดพันแปดพันขึ้น skill X ล่ะ skill X เป็น skill ปล่อยปล่อยกงจักรนะครับ หรือว่าพลังตีนแบบแบบเหมือนแบบปล่อยลมมาทุกคน แบบเหมือนปล่อยพลังตีนแบบทุกคนแบบเป็นกงจักรตีนอะไรประมาณเนี้ย ตูม ตูม skill สอง damage น้อยกว่า skill หนึ่งมากเลย เดี๋ยวทุกคน damage สามพันนะ skill C ล่ะ skill C ผมไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่เพราะว่ามัน มันแบบมันไม่ค่อยโดนจังๆอ่ะ โห damage โคตรน้อยเฮีย เอาเป็นว่า skill หนึ่ง damage แรงสุดละ ตูม เย็ดมีเอฟเฟกต์ด้วย ส่วน skill F นะครับตอนยังไม่แปลงร่างมันทำ damage ได้เท่าไหร่วะ เฮ้ยกดผิดอันนี้ skill C เรามาดู skill F กันนะครับ damage มันทำ damage ได้เปล่าวะตอนยังไม่แปลงร่าง ทำ damage ได้นะครับ โอ้โหถือว่าแบบ skill ทุก skill แบบทำ damage ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนแปลงร่างกันเลยครับกด skill V เย้เป็นเสือดาวอ่ะทุกคนโคตรเฟี้ยวแล้วก็เพิ่มความวิ่งไวนะครับแล้วก็เวลาเราต่อยมันก็ต่อยได้นะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเวลาเราต่อยมันก็จะแบบตุ่มๆอะไรแบบเนี้ย นี่ damage เท่าไหร่วะไม่รู้ลองทำกับคลิปดูดิ โอ้ยเหี้ยโคตรเฟี้ยว ถือว่าฟาร์มได้เลยนะครับผลเนี้ย ถือว่าฟาร์มได้เลยนะแบบต่อยต่อยแบบต่อยฟาร์มอ่ะทุกคนเออ หมัดยงซุน ตูม ตูม ตูมโอ้โหฟาร์มสนุกมากไอ้เหี้ยต่อยโคตรสนุกไอ้เวน ดูดิทุกคนต่อยสนุกมากโอ้โหครึ่งหลอด ต่อยไม่โดนก็ตายได้ <laughs> ต่อยไม่โดนก็ตายได้เรามาดู skill Z กันเลยครับทุกคนตอนเราแปลงร่างมันจะเปลี่ยนแปลงไหมนะ เหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนเลยนะครับไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะเลย skill X ล่ะ เหมือนเดิมเหมือนกันครับอืมน่าจะแบบเหมือนเดิมมันเหมือนเดิมขึ้นมันเหมือนเดิมเอาใหม่ดูดิ เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่า damage เพิ่มขึ้นนะเมื่อกี้ damage สามพันนะครับตอนแปลงร่างก็ damage สี่พันละ ตอนเราแปลงร่าง damage น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนสำหรับผลเสือดาวนะ skill C เออจริงด้วยตอนแปลงร่าง damage เพิ่มขึ้นนะครับ เออว่าสี่พันขึ้นหมดทุก skill เลย ตูมอ๋อเฮียอะไร skill F นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill F กัน โอ้ damage เพิ่มขึ้นจริงด้วย ได้เวลาบวกละ เออผมอยากรู้นี่ว่ะแป๊บนึง ต่อยไม่ได้นะครับตอนเราไม่แปลงร่างเราต่อยไม่ได้นะ เราจะต่อยได้แต่ตอนแปลงร่างอย่างเดียวนะครับนี่ ใครหน้าไหนกูบวกหมดมึงมาดิ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ กูเปิดฮาคิยังวะเนี่ย เอาลืมเปิดฮาคิ เปิดสวย มึงมานี่ดิเมื่อกี้กูจำได้มึงต่อยกู มึงมาดิ มึงมาดิ มึงตายเรียบร้อย มึ <laughs> งตาย มึงจะไปไหน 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 โดนบวกยับ เอามันหนีไปไหนเอานี่ไง เอาเฮี้ยเฮี้ยอะไร จะไปไหน มึงจะไปไหน ตาย บ้ามหน้า เนอ เอาตรงๆเลยนะ ถ้าผมไปเซิร์ฟไหนตอนนี้ก็แบบไม่มีใครกล้าบวกกับผมเลยครับ ทุกคนแบบ มันก็แบบมีแต่คนกลัวผลเสือนะครับ อืม กูก็กลัวเหมือนกันแหละถ้ากูเจอมันนะเออ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันหน่อยนะครับ คลิปนี้ขอ สองร้อยไลค์นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับ ไปแล้วบาย กูไม่ได้เป็นเกย์นะ ช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง TikTok BMKTV หนึ่งสอง อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ผมลงคลิปทุกวันเลยนะ แล้วก็ ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับ ก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับ อืม แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ทาง stream BMKTV เลยนะครับ อืม